สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปชลบุรีกันครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 7:30นะครับผม มาดูกันว่าจะถึงชลบุรีกี่โมง ติดไฟแดงอยู่ครับผม โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา 8:30นะครับผม เรามาถึงอมตะนคร ชลบุรีนะครับผม นี่ครับอมตะนคร เราต้องไปต่ออีกไปเส้นระยองครับผม โอเคครับ เดินทางกันต่อ สวัสดีครับผม เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม 9:30ครับ ถึงแล้ว มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับผม ว่ายังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ครับผมมาทำอะไร โอ้เห็นแต่น้ำบ่เห็นไก่ตรง ตรงพี่ครับเป็ดผม นี่มาเบิ่งพี่ นี่ นี่ครับเป็ด กำลังเตรียมเอาไปย่างแล้ว ลงตลาด ดูหน้าแม่ค้าครับ หัวด่าครับหน้าบูด เราเข้าไปดูในร้านครับผม โอ้เห็นแต่ด่าไม่ค่าครับผมเห็นแต่ด่าไม่ค่าดูมึงด่าไม่ค่า
เห็นตลาดไม่ค่าฟังพวกเบิร์ดสันบ่
นี่มันเจ้า ขายของแนวใดเนาะ ลูกค้าเข้า รอติดตามตอนต่อไปครับผม ครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ ร้านยังเปิดปกตินะครับผม แวะมาได้นะครับ แยกหนองปือ ชลบุรีระยองครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับ